นะครับผมก็ต้องกราบสวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมในวิธีอีกแล้วนะครับผมก็วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับจะไปรีวิวผลเพชรเฉยๆนะครับ รีวิวนะครับรีวิว รีวิวผลเพชรนะครับผมก็ค้าง อะไรครับเนี่ย คือผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งเลยนะครับที่แบบว่า ไม่ค่อยได้แบบว่าเข้ามาฟาร์มสักเท่าไหร่นะ ส่วนใหญ่ก็จะเข้ามาเดินเล่นอะ หรือว่าเข้ามาดูผลอะไรเงี้ยครับ ผมว่าจะกลับมาตั้งใจฟาร์มแล้วผมแบบว่า ซื้อเวลตันนะครับผมจะรีบฟาร์มเวลตันแล้วแบบว่า พยายามไป PVP คนอื่นนะครับผม คือว่าผมเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากครับก็บอกไปแล้วนี่ไม่มีอะไรมาก ก็มารีวิวผล diamond นะครับผมก็จะมี diamond ก็จะมี skill อยู่4 skill นะครับผม skill เนี่ยทุกอย่างทุก skill เนี่ย คือมันจะใช้ไม่ได้หมดเลยนะครับถ้าไม่ใช้ skill หนึ่งเนี่ย ถ้าใช้ skill หนึ่งต้องใช้ skill หนึ่งก่อนนะครับถึงจะแบบว่า ใช้ skill อื่นได้นะครับ คือว่า skill หนึ่งเนี่ย มันก็เหมือนผลพระแหละครับเอาไว้แปลงร่าง อย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ยนะจิ้งจิ้ง นี่ครับเรามี skill หนึ่งแล้วก็ใช้ skill อื่นได้ละ โอเคเราไปลองกับบอลดีกว่าเนาะ โอเคมอนที่เราจะมาลองก็ตัวนี้เลยนะครับ ไอตัวนี้ก็จะไม่มีอะไรมากครับก็ damage ก็แรงนะ <laughs> เอาจริงก็แรงนะ damage อะ โอเคแล้วก็ ใส่ เปิดร่างเพชรไปเลยนะครับ เปิดร่างเพชรแล้วพอเวลาใส่อาชีเนี่ย มันจะขึ้นแค่เป็นไฟเฉยนะ มันจะไม่ขึ้นว่าเป็นแบบว่าสีดำๆหรือว่าขึ้นวะ น่าจะขึ้นนะแต่ว่าไอ้เพชรมันน่าจะกบอยู่น่าจะใช่นะ โอเค ถ้าเราจะ skill ที่2เนี่ย skill ที่2คือ skill X นะครับผม ก็ ใช้อยู่ที่1 mastery นะครับใช้แบบว่าใช้ได้เลยนะครับเหมือนกับ skill 1นะครับผม มันก็จะเป็น skill ประมาณแบบว่าพุ่งไปชนอะไรเงี้ยปรับ นะครับมันจะเป็นแบบพุ่งไปชนอะไรเงี้ย ถ้ามองไม่เห็นแต่ผมเพิ่มระยะให้แล้วกันนะครับ อาจจะมาแป๊บเดียวนะครับผมเนี่ย ปรับมันจะเป็นประมาณนี้ครับผม ค้าง อีกทีนะครับอีกทีเผื่อทุกคนไม่เห็นนะ damage ที่ผมไม่แน่ใจนะ damage ที่ผมไม่แน่ใจเลยนี่นะ ใครเห็น damage ก็บอกกันด้วยแล้วกันผมไม่เห็นนะ อ๋อน่าจะไม่มีใครเห็นแหละน่าจะไม่โดนด้วยแหละเมื่อกี้ เอานะ น่าจะไม่มีใครเห็นหรอก skill ที่3นะครับเป็น skill C นะครับผม ใช้ 80 mastery นะครับ ก็จะเป็นการแบบว่ายิงเหมือนยิงเหาะเหมือนยิงอะไรสักอย่างออกไปนะครับเหมือน skill แรกน้ำแข็งเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลย skill แรก skill 2ไม่รู้นะไม่แน่ใจ ของ ผลน้ำแข็งนั่นแหละมันจะเหมือนกันมากเลย ที่ผมจำได้น่าจะ skill แรกหรือเปล่า นี่ครับมันจะประมาณนี้นะ กดค้างไว้นะครับ มันจะกดค้างได้ ชั่วแป๊บหนึ่งนะครับ damage ถือว่าแรงไหมผมว่าก็แรงอยู่นะครับ อีกอย่างคือ เรื่องผมไม่ได้ตันไงผลผมก็อัพได้แค่นี้ ก็ประมาณนี้ครับผม skill ที่4 skill V ใช้ mastery อยู่ที่110นะครับผมก็ จะเป็นแบบว่า skill เหมือนแบบระยะตัวเราเนี่ย นะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้เลย ปราบ เป็นเหมือนฝนแสงสีฟ้านะ เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกรอบนะครับผมเอา skill cooldown แป๊บนึงนะ โอเคแป๊บนึงรอก่อนนะครับ โอเคมา โอเคนะ รู้สึกว่าเหมือนแบบแสงมันประกายวิบวับวิบวับ แล้วก็หายไปนะครับผมก็ ผลเพชรน่าจะมีแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวผมไปให้ดูรูปร่างหน้าตาของผลเพชรแล้วกันเนาะ แปลงร่างเพชรก็มันก็ไม่ได้บวกอะไรนะ มันบวกความเร็วหรือเปล่าบ้างนะผมคิดไปเองวะ มันก็วิ่งน่าจะวิ่งเร็วเท่าเดิมแหละ มันจะไม่บวก stat อะไรเลยนะครับหรือว่าบวกเอง ไม่บวก น่าจะไม่บวกนะ คือที่ผมให้ดูรูปร่างหน้าตาของผลเพชรนะครับ ผลเพชรนี่ผมว่าผู้เล่นใหม่น่าจะใช้ได้ดีเลยนะครับ โอเค ถ่ายกันมา5 นาทีแล้วนะไวมากเลย โอเคครับรูปร่างหน้าตาของผลเพชรก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ จะเป็นรูปร่างหน้าตาอย่างนี้เลยนะครับทุกคน ก็โอเค ผมก็ต้องนะขอเข้าไปใกล้นิดนึง ผมก็ขอลาไปด้วย รถมา คือว่าผมขอลาเลยแล้วกันนะ ไว้คลิปหน้านะครับผมก็ไว้มาเจอกันใหม่นะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ บ๊ายบายกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ไปแล้วบ๊ายบายครับ